เมื่อคืนนี้เรามาถึงแม่ระมาดนะครับ ประมาณหกโมงครึ่งเราก็มาแวะพักที่ The Wisdom แม่ระมาดนะครับ ที่พักดีราคาไม่แรงเลยถูกมาก ก็จะเป็นสไตล์สไตล์อะไรก็ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้ จุดแวะพักที่ดีนะ ในแม่ระมาดเนี่ยจะหาที่พักค่อนข้างจะยากนะครับ The Wisdom เนี่ยเขาจะมีคาเฟ่นะแล้วก็เป็นมีกำแพงแนว art art งาน art นะฮะ ก็ถ้าใครขับรถเหนื่อยลงมาจากแม่ฮ่องสอนเนี่ย ก็มาแวะพักที่นี่ได้ ก็ที่นี่เขายังมีกิมมิคอีกอย่างนะครับ ก็คือเขาจะมีโรงงานหน่อไม้เก่าเนี่ย แล้วก็แต่ไม่ได้ใช้งานละ เขาจะให้กลุ่ม graffiti เนี่ยมา paint มาวาดให้มันสวยงาม และนี่ก็คือ The Wisdom แม่ระมาด ดูขลังดี
ไม่มาหรอก
เฮ้ย คือหน้ามา
ใส่อย่างนี้
เอามุมไหน?